ไอ้พวกสาวโรงงานเดินไม่ได้ดูรถเลย
สาวโรงงานกับพนักงานออฟฟิศมันต่างกันยังไงเหรอ
ต่างสิ ต่างตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยแหละ ไหนจะเงินเดือนไหนจะโบนัส
แกมีปัญญาทำงานออฟฟิศให้ได้อย่างพวกฉันก่อนเถอะ
พวกแกมันคนละระดับฉัน
แกโบนัสออกมาฉันเอาไปซื้อกระเป๋าใหม่ดีไหม
ดีสิแก
แล้วแกจะเอาไปซื้ออะไร ว้าย
ไอ้เป็นไร
เฮ้ย
เป็นไร
ดอกชงโคเบ่งบานตามสายลม
เฮ้ยตกใจหมดเลย
งั้นฉันขอเก็บดอกชงโคก่อนนะ ว้ายเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย อยากไปเกิดใหม่หรือไง
ขอโทษค่ะเพื่อนหนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ
ว้ายผู้ชายหล่อด้วย
พี่เดียว นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
ไอ้พวกสาวโรงงานเดินไม่ได้ดูรถเลย น่าส่งไปเกิดใหม่จริงๆเลย
สาวโรงงาน อีกคนน่ะใช่ แต่อีกคน หนูว่าไม่น่าใช่นะพี่เดียว
เฮ้ย จริงด้วยอะบีม หญิงก็ไม่ใช่ชายก็ไม่เชิง นี่แกเพศอะไรวะ
ทำไมถึงฉันจะเป็นแบบนี้ฉันก็ไม่เคยไปดูถูกด้อยค่าใคร ไม่ว่าเพศหญิงหรือว่าเพศชาย ถ้าทางบ้านอบรมมาไม่ดีจิตใจมันก็ต่ำตมเหมือนกันทั้งนั้นแหละ
ไม่ต้องบีม แกมีปัญญาทำงานออฟฟิศให้ได้อย่างพวกฉันก่อนเถอะ แล้วค่อยมาทำปากดี
ทำไมเหรอสาวโรงงานกับพนักงานออฟฟิศมันต่างกันยังไงเหรอ
ต่างสิ ต่างตั้งแต่หัวจรดเท้าเลยแหละ ไหนจะเงินเดือนไหนจะโบนัสพวกแกมันคนละระดับฉัน
ไปเถอะบีม อย่าเสียเวลากับพวกนี้เลย คุณแม่รอเช็คอินอยู่
ค่ะพี่เดียว
เฮ้ยนางพวกชะนีปากแดงถ้ามีพวกแกนะฉันก็สวยที่สุดในโลกนั่นแหละ
เฮ้ยไอ้แกว่าใครอ่ะกระทบฉันนะ
โอ้ยฉันลืมแต่แกปากแดงน้อยกว่ามันนะ
แกก็ปากแดงเหมือนกันนั่นแหละ
บีมอยู่ไหนแล้วลูกแม่รอเช็คอินอยู่นะ
อยู่หน้าโรงแรมแล้วค่ะคุณแม่กำลังจะเข้าไปค่ะ
ดีลูกรีบเข้ามาแม่ละเหม็นสาบไอ้พวกคนจน
ค่ะคุณแม่แค่นี้นะคะ เหม็นสาบคนจน
นี่ไอ้เสิร์ช
อะไรเหรอครับพี่จุ๋ม
ฉันไม่ได้คิดจะดูถูกแกเลยสักนิดหนึ่งนะ แต่ค่าพักที่นี่คืนหนึ่งตั้งหลายพันแกมีเงินจ่ายเหรอไอ้เสิร์ช
จริงๆผมไม่ได้จ่ายเงินเองหรอกครับพี่จุ๋มลูกสาวผมเขาได้โบนัสเขาเลยอยากให้ผมมาพักที่นี่ เพื่อเป็นการเปิดโลกทัศน์
ฮะเปิดโลกกระทัด หนังหน้าอย่างแก มันต้องไปเปิดที่ท้องไร่ท้องนานู่นไม่ใช่โรงแรมหรูแบบนี้
คุณแม่
อ้าวบีมเดี่ยวนั่งเลยลูก
คุณแม่ เมื่อกี้เห็นบอกว่าเหม็นสาบคนจน บ่นใครเหรอคะ
ก็นู่นไงไอ้เสิร์ชเพื่อนรุ่นน้องแม่สมัยเรียนดูมันแต่งตัวมาพักโรงแรมสิ
อุ๊ย ลุง ถ้าไม่สะดวก อยู่เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานที่บ้านก็ได้นะ
รุ่นนี้จะมีลูกมีหลานแล้วบีม
มีค่ะ และลูกหลานเขาก็มีเงินเดือน มีโบนัส เหมือนลูกหลานคนอื่นเขานั่นแหละค่ะ
อ้าวออมไอ
นี่มันสาวโรงงานที่กวนประสาทเราข้างนอกนี่พี่เดียว
ใช่บีม
นี่ตาเสิร์ช อย่าบอกนะว่าเด็กโรงงานพวกนี้เป็นลูกของแก
ใช่ครับพี่จุ๋มทำไมเหรอครับ
ไม่มีอะไรหรอก ฉันแค่แปลกใจทำงานโรงงานมีเงินมาพักโรงแรมหรูแบบนี้ด้วยเหรอ
ทำไมเหรอคะ ทำไมต้องแปลกใจ พวกหนูทำงานก็มีเงินเดือน มีสวัสดิการไม่ต่างจากพนักงานออฟฟิศ และที่สำคัญ พวกหนูก็มีโบนัส ถึงได้มาพักที่โรงแรมหรูนี่ไง
อ๋อเหรอ <laughs> สาวโรงงานจะได้โบนัสกันสักกี่เดือนกันละจ๊ะ
โอ้ยไม่เยอะหรอกค่ะ ก็แค่6 เดือนเองค่ะ
6 เดือน
6เดือน
แต่เดียว
ครับคุณแม่
พวกหนูได้โบนัสกันกี่เดือนลูก
ยังไม่รู้เลยครับคุณแม่ เดี๋ยวบริษัทจะส่งเมสเซจเข้ามาบอกครับ
เฮ้ย มาแล้ว
ได้เท่าไหร่ลูกได้เท่าไหร่ 12 เดือน
12 เดือน
ฮะ12 เดือน โอ้ยก็ไม่รู้สินะว่ามันเยอะหรือน้อย เพราะมันแค่12 เดือน
คุณแม่คะ อย่าเพิ่งหัวเราะไปค่ะ มันไม่ใช่อย่างที่คุณแม่คิด
อะไรบีม ไม่ใช่อย่างที่แม่คิดได้ยังไง หนูได้โบนัสเป็นเงินเดือน12 เดือนเลยนะ
ไม่ใช่เงินครับคุณแม่
หมายความว่ายังไงตาเดี่ยว ไม่ใช่เงิน แล้วก็จ่ายโบนัสเป็นอะไร
เป็น
เป็นอะไร บีมเขาจ่ายโบนัสเป็นอะไรลูก
เป็น
อ้าว เป็นอะไรก็บอกมาเร็วๆสิ
เป็น ปฏิทิน 12 เดือนครับคุณแม่
ปฏิทิน 12 เดือนค่ะคุณแม่
ฮะ ปฏิทิน12 เดือน
ปฏิทิน12 เดือน
เดียว
ก็มันขำนี่
บีม แล้วแบบนี้เราจะมีเงินพักโรงแรมเหรอลูก
ไม่มีหรอกค่ะคุณแม่
เอาแล้วเสื้อผ้าที่แม่เก็บมาแล้วลูก
ก็เก็บกลับบ้านนะสิครับคุณแม่
โอ้ยแบบนี้แม่ก็ขายขี้หน้าเขานะสิลูก
พ่อคะ เราขึ้นไปเช็คอินข้างบนกันดีกว่าค่ะ
อ่ะเอาสิลูก
เดี๋ยวเรานอนตากแอร์กันสักคืน แล้วพรุ่งนี้ค่อยไปทะเลกันต่อนะคะลุงเสิร์ช
จัดไปลูก
กลับกันเถอะค่ะคุณแม่ หนูอายเขา
ไปลูกไป ตาเดียวถือให้แม่สิ
ครับคุณแม่
แทนที่ได้พักโรงแรมหรูๆดูสิไม่ได้พักอายเขาเลย
นี่แหละนะ สิ่งที่ต้องทำคือความดี สิ่งที่ต้องมีคือคุณธรรม และสิ่งที่ต้องจำคือบุญคุณ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใคร ยิ้มให้ฉันอีกที